สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ต๊อกแต๊กค่ะ บูม ได้เลย ขอมะเขือเทศหน่อยนะ ตอบก็บอกตอบ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ต๊อกแต๊กค่ะ ว่าไทยอย่างเรามือพี่น้องช่วงนี้ไทยลาดเจ้าของนี่ล่ะ มาเบิ่งเลยค่ะตำบักฮุงนี่ มาเลยจ้า อันนี้ตำปูปลาร้าด้วยจ้า ตำปูปลาร้ายั่วๆจ้า น้ำตาลทรายเนาะ น้ำตาลปี๊บมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันมะเขือเทศค่ะ พี่น้องแล้วเหรอด้วยนี่ เห็นไหม แล้วละจ้า อาจจะเร็วๆในจักหน่อย เดี๋ยวลูกค้าหิวข้าวไม่หยังหรอกพี่น้อง ยั่วๆจ้า โอเคค่ะเดี๋ยว มึงฟังกูนะกูจะไม่ไปแล้วกูจะบอกพี่แขกว่ากูไม่เอามึงฟังนะกูเพิ่งออกโรงพยาบาลมาเรื่องโควิด-19 เนี่ยเพิ่ง2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ เฮ้อ ก็ต้องแบบ รีบๆนิดนึงเพราะว่า ถ้าช่วงนาทีฉุกเฉิน น้ำปลาร้าอยู่กับ
ขายดิบขายดี
ป้าแม่ แหกหีกลับบ้านค่ะแม่ กราบสวัสดีไปอุบลมีอะไรเด็ด
เขาก็บอกแม่ไม่มีอะไรเลยเธอไปงานแล้วไปนี่เลย
ฉันจะแนะนำก็ กลัวว่าจะนู่นนี่นั่น
เธอไม่ต้อง โอ๊ยอะไรเนี่ย
เออ แม่ก็ปีหน้าขอเรียนเชิญนะ
ได้
อาจจะมีข่าวดี มากับใครมากับเอี้ยใหม่เหรอ
มาขวีมาทำไม
เออเดี๋ยวตามนี้ก่อนเดี๋ยวไปหา อันนี้เอาโคตรเดียว ข้าวเหนียว ต่อไปโต๊ะเก้าไทย คือตอนนี้เป็นช่วงที่ พี่เจดว่างล่ะพี่เจดโทรมาคุย
อันนี้ครกยำใช่ไหม
ใช่ เจ้าของ เป็นลมค่ะ ปูม้ายอ สุกไหมแม่ ไม่สดมากเท่าไหร่ไม่เดี๋ยว อันนี้แพรของอีกจังหวัดหนึ่ง โต๊ะเก้า ดูกันนะ อ๋อพอดีว่า น้องมีแสงกล้องอะค่ะ FC ถามว่ามีแสงวับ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  โอ้คิดในใจน้องแตงโมมาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ พอดีว่าเรามีตากล้องมาค่ะ อ่ะซูมมาให้เห็นกล้องก็ได้อ่ะนี่ไงกล้องโผล่มาแล้วเห็นไหม เออนั่นไงคะทุกคนค่ะมันก็เลยจะมีแสงวุบวับวุบวับวุบวับเอาของดีแม่มานี่ ไอ้นี่ก็พูดกลับไปพูดกลับมา แต่กูมีหลักฐานว่าพี่การแล้ว บูมมึงยุ่งอยู่ไหมคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณออกจากโรงพยาบาลมาและทีนี้คุณหมอเลยบวชที่เป็นบวชเลยเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะเพราะเราเข้ามาจริงๆแล้วคนที่ออกไป ทีนี้พอเราจะไปขอข้อมูลกับเขาไปยืนยันกับเพื่อตรวจส รับรองไม่ใช่หรอกนะทีนี้ น้าอ้อยน้าอ้อยบอกให้ดึงโจ๊กขึ้นมาหน่อย ดึงโจ๊ก บอกเอามาเสิร์ฟก่อน นี่ใส่หลัก เสิร์ฟอีกบ้างเสิร์ฟอีกบ้างให้บ้างมา เอา ไม่เห็นทักเราเลยแอบงอนเด้อ งอนเลยแหละเนาะไม่ทักนะ อันนี้ต่อไปตำป่าสามมิตรจ้า แซ่บพี่น้องค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มะเขือเทศ มะนาวถั่วฝักยาว หมูยอ กุ้งสดจ้า จะมีหอยดองด้วยนะอุ้ย แม่หอยใหญ่มาก มะละกอ ถั่วงอก ชะอม ผักขาบานข้าวพี่น้องหน่อไม้กะหล่ำ และขนมจีน แซ่บ สมๆนัวๆพี่น้อง ส้มตำ1 โลครึ่ง ตำปลาเข้าประมาณโลครึ่งเลยพี่น้อง ขึ้นตะสั่งแล้ว เสร็จแล้วค่ะตำป่ากลับบ้าน ต่อไป 49 ยั่วๆจ้า น้ำตาลทรายผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บน้ำปลาร้า น้ำมะนาวสดๆค่ะ ต่อด้วยมะเขือเทศเนาะ มะนาว หมูยอ หอยแครงนี่ไงพี่สาสั่ง กุ้งสด ปูมาค่ะ ปูมาสดมากค่ะ มีความอุ้ยเธอ
ใสมาก
ใช่ ใส่มากค่ะตากล้องบอกตากล้องคนนี้ก็หล่อนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาตากล้องคนแรก มาให้ตากล้องคนที่สองถ่ายคลิป ตากล้องคนแรกหล่อคนนี้ก็หล่อค่ะ แต่ทุกคนเราจะรับแต่คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ กูมีครอบครัวยัง
เป็นคนไม่มีครอบครัว
เอางงมาก
น่ากินมาก
อะไรนะ งงมากเอาแล้วอย่างนี้แฟนจะไม่ว่าหรอเผื่อไปถ่ายรวมถ่ายคลิปไม่ได้เนาะ ต้องเคลียร์กับแฟนให้รู้เรื่องนะ เผื่อบางช่วงแบบมีคลิปไปขายต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ
เขาไม่มีลูกติดไง
โอ้โห
490ค่ะ
ถุงเบลอ
ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย มา อ่ะไปพอ